เอ๊ะ ศศิกานต์ทิ้งชื่อนางเอกเป็นคุณนายซอสพันล้าน เอ๊ะ ศศิกานต์ก็เพิ่งจะทราบว่าเป็นถึงทายาทเจ้าของโรงงานผลิตซอสปรุงรสชื่อดังที่จำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรียกว่าเอ๊ะ ศศิกานต์เป็นคุณแม่มากความสามารถทั้งในด้านครอบครัวการงานความรัก โดยเธอจัดสรรเวลาพาลูกชายอย่างน้องโรนินมาตรวจโรงงานด้วย เอ๊ะ ศศิกานต์พาโรนินลูกชายตรวจธุรกิจโรงงานซอสปรุงรสออร่านายใหญ่จับมากๆ ซึ่งสำหรับเอ๊ะ ศศิกานต์อดีตนางเอกดังเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม เธอก็เพิ่งประกาศข่าวดี ให้กำเนิดทายาทคนที่สอง ชื่อน้องริเวอร์ โดยก่อนหน้านี้ก็มีลูกชายหนึ่งคนชื่อน้องโรนิน ซึ่งปัจจุบันอายุ หก ขวบแล้ว และถ้าหากเข้าไปติดตามในอินสตาแกรมของเอ๊ะ ศศิกานต์ เธอยังคงอัปเดตเรื่องราวชีวิตอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะภาพลูกชายทั้งสองคนที่โตขึ้นทุกวัน พร้อมแชร์โมเมนต์น่ารักพี่โรนิน ช่วยแม่เลี้ยงน้องริเวอร์อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก last newsroom dot info ขอบคุณค่ะ